สวัสดีทุกคนครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox กับแมปเดิมจาก EP ที่แล้วเลย วันนี้เราก็จะมารีวิวบ้านหลังใหม่กัน ซึ่งเกมจะเล็กๆหน่อย เพราะว่าแมปมันรายละเอียดค่อนข้างเยอะ บ้านด้วยเป็นที่บ้านด้วยบ้านรายละเอียดค่อนข้างเยอะ ก็จะแหลกๆนิดนึงเป็นบางช่วง โอ้ไม่น่าบางช่วงนะ ซึ่งบ้านนี้ก็จะเป็นบ้านที่ผมจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน นี่ที่วาร์ปของเราเลย นี่เป็นไงล่ะ สวย มีหุ่น ของใครของใครก็ไม่รู้นะ แต่สวยสวย นี่คือบ้านเราสูงมาก อันนี้คือที่วาร์ปกลับที่เดิม <laughs> นี่คือ เอานิ้วจิ้ม มันจะมีไฟฟ้าสถิตที่ตัว ดูดิ สถิตที่หัว แล้วเราก็มาอยู่กับน้องหนูน้อยหมวกแดงอีกเช่นเคย ตอนนี้เปลี่ยนลุคแหละ เป็นสาวน้อยผมดำกับชมพู ป่ะ อีกบ้านหลังนึง ไปดูชั้นล่าง ไปสำรวจชั้นล่างก่อน นี่ก็เป็นชั้นล่าง โอ้โห นี่เป็นพื้นน้ำนะ ธรรมดาซะที่ไหนนะ พื้นกระจกด้วย แล้วก็มีน้ำใต้กระจก สวย สวยมากบ้านนี้ บอกเลย นี่ก็จะเป็นที่วางคอลเลคชันเหมือนเดิม นี่ก็จะเป็นหน้าบ้านเรา นี่ หน้าตาบ้านเราก็จะเป็นแบบนี้ สวยนะ ดูบ้านอื่นที โอ้ ก็แก๊กนี่ดูว่าเรานี่ใหญ่โตมโหฬาร แล้วก็ไปบ้านหลังอื่นมั่ง แล้วก็บ้านนี้อีกหลังหนึ่งที่ผมจะมารีวิวคือ มันมีวาร์ปเหมือนกัน วาร์ปขึ้นไปบนชั้น2เหมือนกัน เอ้ย วาร์ปขึ้นไปบนชั้น3เหมือนกัน ขอสำรวจชั้นล่างก่อน อันนี้ก็จะเป็นชั้นล่าง สามารถทำอาหารได้ โอเค สวยอยู่ สวยอยู่ อันนี้ก็จะเป็นที่นอนพักผ่อน นี่ก็จะเป็นสระน้ำ โอเค อันนี้คือห้องเรา ห้องนอน อันนี้ก็จะเป็นที่วาร์ปอีกเช่นเคย นี่ว่าคือบนชั้น2และชั้น3แล้ว เราก็สามารถเห็นมุมมองได้หมดเลย แต่ไม่ได้360นะ ถ้าบ้านหลังเมื่อกี้มีการแบบสร้างจริงๆแล้วผมว่าสวยเลยอ่ะ ราคาน่าจะแบบเกิน10 ล้านอ่ะ เราไปดูบ้านหลังที่3กันดีกว่า นี่คือและบ้านอีกหลังหนึ่งที่ผมจะมารีวิวคือ บ้านแก้วน้ำ เพราะว่าทรงเหมือนแก้วน้ำเห็นไหมมีหลอดอยู่ข้างบนด้วย อันนี้จะเป็นภายใน สำรวจข้างล่างก่อน อันนี้ก็จะเป็นห้อง น่าจะเป็นห้องทำงาน คอมพิวเตอร์ก็สามารถใช้ได้ อันนี้จะเป็นห้องครัวทำอาหาร สามารถทำได้ นี่ สามารถทำได้เลย เป็นห้องทำอาหาร ขึ้นไปก็จะเป็น ห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่น เข้าไปก็จะเป็น ห้องน้ำ ห้องน้ำกระจกใสเกิน ห้องน้ำกระจกใสใส มองเห็นหมดเลยนะ นี่จะเป็นห้องนอนสีชมพู สวย สวยเลย สวยเลย นี่จะเป็น เหมือนห้องอบนะ ห้องอบซาวน่า ป่ะ แล้วขึ้นไปดูชั้น3กันดีกว่า เข้าห้องน้ำ อ๋อ เราเข้าเมื่อกี้ไง <laughs> เพิ่งกด อันนี้ก็จะเป็นส่วนของชั้น3ว้าว ระเบียง วิวดีนะเนี่ย วิวดี วิวดี จะเป็นซีกมะนาวอยู่ข้างบนหลังคา นี่ สวยสวย สวยเลยสวย ไป เราไปดูบ้านหลังที่4กันเลย วันนี้เราจะมารีวิวทั้งหมด 5 หลัง อันนี้คือบ้านหลังที่4ที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ ซึ่งผมก็ชอบเหมือนกัน เพราะว่า นี่เห็นไหม มีบ่อน้ำ ข้างซ้ายข้างขวา มีหมดเลย สวย มันออกเป็นแนวแบบ เหมือนร้านอาหารอะ ร้านอาหารแพงๆอะ ตรงนี้ก็สามารถวาร์ปได้เหมือนกัน เข้ามาก็จะ ไม่ได้ยินเสียงข้างนอกบ้านนะ นี่ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำ มาก็จะเป็น อันนี้ก็จะห้องน้ำเหมือนกัน แต่เป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวเราไป สำรวจข้างนอกต่อว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง อันนี้ส่วนของเป็นของที่นั่ง ส่วนตรงนี้จะเป็น อุ๊ย ลิ้นพัน ส่วนตรงนี้จะเป็น สำหรับ <coughs> ห้อง รับประทานอาหาร ตรงนี้ก็สามารถนั่งได้2คนสำหรับแขก เพิ่มเติม ป่ะขึ้นไปชั้น2กัน นี่จะเป็นช่วงของชั้น2ก็แคบดี แคบเลยอะป่ะ เราไปชั้น3กันดีกว่า ชั้น3ก็จะมี ตู้ แขวนผ้าแขวนอะไรสักอย่าง อันนี้ก็จะเป็น ที่นั่งเพิ่มเติม อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำ ก็ใหญ่อยู่ ถ้าเป็นของจริงนะใหญ่ ถ้าเป็นในเกมอ่ะมันเล็ก อันนี้จะเป็นห้องนอน แล้วก็มี กล้องวงจรปิดด้วย นี่ ไปดูห้องอื่นกันดีกว่า ส่วนห้องอื่น อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเหมือนกัน ไม่แตกต่างอะไรกันนะ โอเค อันนี้ก็เป็น บ้าน อีกหลังหนึ่งที่ผมจะมารีวิว และบ้านหลังสุดท้ายหลังที่5ที่เราจะมารีวิวหลังนี้ก็คือ <laughs> อันนี้ก็คือบ้านหลังที่5โอ้โห ผมไม่น่าเรียกว่าบ้านได้นะเนี่ย น่าจะเรียกเป็นว่า อาคาร หลังหนึ่ง อาคาร ไม่ใช่อังคารนะ อาคาร นี่ก็จะเป็นหลุม ลงไป ส่วนนี้ก็จะเป็นห้อง นั่งรับประทานอาหาร อันนี้ก็จะเป็นห้องทำอาหาร สามารถทำได้ นี่ทอดไข่เจียว ข้าวผัดกุ้ง สปาเกตตี้ มีหมด มีอะไรต่ออีกไหม นี่จะเป็นประตูเปิด มีลิฟต์ ไปชั้นต่อไปกันเลย อ๋อ มีชั้นใต้ดิน ใช่ไหม ชั้นใต้ดินไหม น่าจะใช่ อ๋อ นี่มี บ้านหลังนี้มีชั้นใต้ดิน บ้านสุดท้าย ไม่ธรรมดา บ้านหลังนี้ไม่ธรรมดา บ้านหลังนี้มีชั้นใต้ดิน โอ้โห สวยสวย บ้านหลังนี้สวย ชั้นใต้ดินมัน3ชั้นนะ โอ้ นี่จะเป็นห้องน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอน โอเค เรารีวิวแบบเร็วๆกันเลยกัน นี่ก็จะเป็น ห้องนั่งเล่น โอเค เราสามารถไปข้างล่างได้ ไปดูชั้นล่างซิว่า มีอะไรมั่ง เราสามารถลงลิฟต์ได้ อันนี้จะเป็น ชั้นล่าง อีกชั้นหนึ่ง นี่ไง มีที่แคสเกม โอ้โห เอ๊ะ ซะไม่มี <laughs> Free Fire อัปเดต อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ทางเดิน อันนี้ก็เป็นห้องนอน อันนี้ ห้องน้ำเช่นเคย โอ้โห เดินติดผนังอีกแล้ว เป็นอะไรกับเกมนี้ชอบเดินติดผนัง อ๋อโอเค โอ้เฮ้ยเราจะอ๋อเราไม่ได้จมน้ำ โอเค ไปโอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่นะเพราะว่ามันมีหลายหลังเลยที่ผมยังไม่ได้รีวิว เพราะว่ามันมี เยอะมาก เยอะแบบโหโคตรเยอะส่วนวันนี้คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดติดตามให้ผมด้วยนะก็เพราะว่ารีวิวเกมเนี่ยผมชอบเล่นนะเกมแต่ผมไม่ได้เล่นแบบ เล่นประจำแต่ผมเล่นเป็นบางครั้งเล่นแบบ ในเวลาที่ ผม เลิกงานเลิกอะไรอย่างนี้ ผมก็จะกลับมาเล่นแป๊บนึงสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย จูจู